ได้ครับผมขออนุญาตแทรกหน่อยนะผม เข้าไปในแขนก็ได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หลวงพ่อทีละคน
อ๋อโอเค ก็จะมีรวมใส่ปกรายงานของเขาเนี่ย ใส่บาตร หลวงพ่อครับ ขอโทษครับ ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะขึ้นที่หอประชุมครับ ไปที่หอประชุมครับหลังจากนี้
อันเอากุญแจ บอกว่าเอาหมวก
ไปทำธุระที่หอประชุมครับ
ทีมเข้ามาแล้ว